You can see the writing on the pavement.
ที่เป็นหัวจิก
Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
แล้วก็โย
I'ma make mine, so you better go take it.
9 นะ
Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.
พบกับ สวัสดีครับ พบกับผม MiwZeFishing ครับ วันนี้ผมอยู่ที่เกาะเสม็ดนะครับ อยู่อ่าวปะการังครับ จะมาหาตกชายฝั่งครับ ผมอยากตกหมึก ครั้งแรกครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมครับ แต่พอดู YouTube มาศึกษา จากทาง YouTube มาบ้างครับ ถ้าตกหมึกไม่ได้ก็จะเป็นพวกปลาเก๋าแล้วครับ แต่ดูแล้ววันนี้น้ำน่าจะลงครับ ผมสวยครับ สวยมากเลยครับ หมายอ่าวปะการังที่เกาะเสม็ด โอเคครับ มาตามชมกันเลยครับ ตอนนี้ใช้นะครับ เป็นรอกฟิตเนสไดว่าครับ คัน UL ครับ เป็นเวทน่าจะเป็น 38 ครับ แล้วก็โย ผมยังดูหมายไม่ค่อยเป็นนะ ผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยครับ ก็ลองมั่วๆไปก่อนครับ โอเคครับ ผมดูตารางน้ำแล้วครับ ตอนนี้เป็นน้ำลงสุดครับ หัวน้ำลงครับ เราหมึกน่าจะเขาน่าจะว่าตกกับน้ำขึ้นนะครับ ลองเปลี่ยนเหยื่อเป็นตกปลาเก๋าดีกว่าครับ เหยื่อครับก็เป็นหัวจิกก่อน 3.5 กรัม ไมโครจิก แต่ไม่มีคนตกเลยนะ สงสัย ช่วงนี้ตรงนี้มันไม่มีปลาหรือเปล่า ครั้งแรก นี่คือหาดน้อยหน่าครับ มันจะเป็นหาดทรายครับ มีสะพานอยู่ตรงนู้นนะครับ ทั้งหาด ตรงนี้จะเงียบมากครับ เพราะมันจะอยู่ทางเหนือ ไม่ค่อยมีคน ตรงนี้จะเป็นที่พักครับ ที่พักก็ดูแบบร้างๆหน่อยครับ แต่หมายที่เราจะไปตกหมึกตกปลาจะเป็นตรงนู้นครับ ที่เป็นโขดหิน
โอ้
บรรยากาศครับ ดีมากครับ วันนี้ผมจะมาหาตกหมึก
หาหอย
ครั้งแรกครับ ถ้าไม่ได้ก็ คงตกปลา ถ้าตกปลาไม่ได้ก็คง
กลับบ้านเถอะ
เฮ้ย ได้บรรยากาศ ไปแล้วกันครับ แต่พยายามจะเอาให้ได้ครับ โอเคครับ ไปรอดูกันเลยครับ ถึงหมายแล้วนะครับ เราเดินมาจากรถก็ประมาณ 200 เมตรครับ ขับรถมาไม่ได้นะครับ มันเป็นชายหาดเหรอ นี่ ตรงนี้มีศาลครับ ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ แต่ตรงนี้เป็นโขดหินครับ เราเดินเลาะๆไปครับ ผมเพิ่งมาตกครั้งแรกครับ เหยื่อที่ซื้อมา เตรียมก็จะมีหัวไมโครจิก เหยื่อยาง ฟักนิดหน่อยครับ
อะไรกันเนี่ย
แล้วก็โย ไว้ตกหมึก เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ โอเคครับ เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นโย 2.5 ครับ เป็นคัน UL ลอกไดว่าฟิตเนสเบอร์พัน ผมดูตารางน้ำแล้วช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นครับ นี่ครั้งแรกเลยครับ ผมว่าเสียวอย่างเดียวเลยครับเสียวเหยื่อติด เอามาแค่5ตัวเองครับ พอเดินเข้ามาอีก พอมาเห็นตรงนู้นแล้วโหสวย หมายสวยเลยทีเดียว พระอาทิตย์ตกทางนู้นพอดีเลย เดี๋ยวเราจะยืนตกทางนี้ก่อนนะ เรียบร้อยครับเหยื่อตัวแรก ขาด แล้วมันต้องขาด
หลุดไปแล้ว
เพราะว่า เขาบอกว่า มันต้องเลาะ ตีโยไปแล้วให้มันตกลงไปหน่อย แล้วก็ค่อยเจอขึ้น ผมก็มองแนวหินไม่ค่อยเป็น ติดขาดเรียบร้อยแล้วมีมา5ตัวเอง ตก2วันนะครับ ถ้าโยหมดก็คงตกปลา ถ้าตกไม่ได้ก็คงต้องตกปลา
มันไม่ตกหมึกเหรอ
ตกยาก ไม่รู้ว่าตกยากหรือหาตัวยาก ครั้งแรกยากเสมอใช่ไหมครับ เดี๋ยว พอเสร็จแล้วเจอกัน งานปลาหมึก สงสัยจะไม่ไหวครับ <sighs> เดี๋ยวติดหินเดี๋ยวติดหิน
เหยื่อหายหมด
พอจะติดผมต้องเดินไปปลด2รอบ ผมไม่รู้แนวหินมันตกยากครับ เดี๋ยวมาตกปลาดีกว่าครับ ครับ หมายอ่าวน้อยนาครับ ตรงนี้มีโค้งลงไป สวยนะ ธรรมชาติสุดๆตรงนี้เป็นร่องน้ำ เสาะขึ้นไปตรงนู้น พาเดินไป ตรงนู้นครับ สวยครับเหมือนหาดส่วนตัว โอ้สวยมาก สวยๆครับ มีถ้ำน้อยๆด้วยครับ แอบน่ากลัวอยู่ไหนนะ ตรงนู้น เดินเลาะๆไปอีกได้ แต่ผมไม่ไปแล้ว ปวดขาแล้วครับ นี่ครับ หมายยังสวย แต่ยังไม่โดนปลาเลยครับ หมาย360ธรรมชาติสุดๆ ไม่มีผลงานแต่ มีบรรยากาศดีๆให้ดู ติดตาม
ใคร ใครมีอะไรแนะนำได้นะคะที่ ไกลอ่ะมันทำไมมันไกลวะ
เจอแล้วครับ
คือ
เต่าน้อย
ใช่หรอ
นี่ปลาเก๋าสายบัว ผมรู้เพราะผมดู YouTube มาเยอะ
<laughs>
ไซส์น้อยปลารับแขกครับ โอเคค่อยมีกำลังใจหน่อย
ใช้เหยื่ออะไรอ๋อเห็นละโอเค
เหยื่อยาง
ดีใจด้วย
ต้องถ่ายรูปนานๆหน่อย นานๆจะได้ที
เออแล้วตัวแรกไม่ได้ถ่ายรูปใช่ไหม
น่าจะไซส์ใหญ่ๆหน่อยนะ
มันมีด้วยเหรอใหญ่กว่านี้เห็นมันก็มีแต่ตัวแบบเนี้ย
ก็ใหญ่กว่านี้สักหน่อยหนึ่ง
เขาบอกว่าเก่าอะไรไม่รู้แต่อร่อย
อร่อยครับ
ไซส์น่ารักจังครับเอ้ยแสดงว่าต้องมีไซส์ตัวใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใช่ กินสดๆได้ไหมพี่
กินซาซิมิอ่ะเหรอ
เอามีดมาครับ
อืม
แต่
ไม่
ไม่ได้ปลาหมึก
ไม่ค่อยพร้อม ไม่ใช่เอามีดมาจะได้ปลาหมึกแต่ไม่ได้ปลาหมึก
ปล่อยนะครับปล่อยครับตัวเล็กครับ
พี่การพี่การบอกว่าโปรมิวนี่พี่ก็จะได้นั่งตากแดดตากลม
ตามมาเพื่อน
<laughs> ใช่ ใช่เขาบอกว่ามีใหญ่กว่านี้เมื่อกี้ก็ตัวแรกก็ตัวเล็กตัวนี้ก็ตัวเล็ก ไซส์น่ารัก
ตกครั้งแรก
อุ้ย ไม่กระแทกหินตายจริง